ชาวลัคนาราศีธนูสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนดาวพฤหัสโคจรอยู่ในภพการเงินอยู่กับดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินการเงินของชาวลัคนาธนูยังดีอย่างต่อเนื่องมีเอาอินคัมเข้ามาตลอดมีรายได้ที่2เข้ามาแล้วคุณก็ยังโชคดีจากการที่ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างอย่างมากทีเดียว ดาวไปอยู่ในภพปัตตนิภพคู่ครองภพหุ้นส่วนอยู่ถึง3ดวงนั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคในเรื่องของความรักเรื่องเพศสัมพันธ์อย่างมากใครที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูจู่ๆก็จะมีคนมาชอบจู่ๆก็จะมีคนนั้นอยากที่จะเข้ามาใกล้ชิดคุณ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวพุธกับดาวศุกร์นั้นเป็นดาวคู่ธาตุคุณจะมีเสน่ห์ต่อผู้ที่พบเห็นในเรื่องของความรักนะครับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้คุณต้องระวังนะเนื้อหอมทีเดียวอาจจะมีคนมาถูกใจคุณอีกก็ได้หรือถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดคุณก็จะมีความสุขเกี่ยวเรื่องของความรักการที่คุณนั้นมีคนมาชอบหรือคุณไปชอบใครเขามี โอกาสที่จะแสดงตอบกลับมาให้คุณอย่างชัดเจนพูดง่ายๆว่าช่วงนี้จะไปจีบใครก็จีบติดแน่นอนครับและชาวลัคนาราศีธนูอีกเช่นกัน ในเรื่องของการงานนั้นดาวพุธเดินโคจรอยู่ในเรือนเกษตรของตัวเองมีโอกาสจะมีการงานมีอินคัมเข้ามาแบบไม่คาดฝันเช่นจู่ๆก็มีนัดกันแบบด่วนๆให้ไปทำงานให้ได้เงินดี จู่ๆก็มีการนัดหมายว่าจะต้องทำงานตรงนู้นตรงนี้และเป็นงานที่ได้ผลตอบแทนดีมากนี่คือชาวลัคนาราศีธนูและชาวลัคนาราศีธนูเช่นกันใครคิดจะออกรถใหม่จะซื้อรถใหม่จัดไปเลยครับอย่าให้เสียของในช่วงเดือนมิถุนายนตรงนี้